สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของฮานอย ฮานอยเราจะมี 4 รอบถึง 5 รอบทุกวันเนาะค่ะเนาะ สายขยันไปฮานอยพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดหมู่บ้านมีไผได้ไผตามบ่เนาะ ฮานอยเข้าไปกันหลากหลายคนมากเนาะค่ะเนาะ ให้แค่ 4 หางนะคะ ทุกเซียน 8 เซียน ให้แค่ 4 หาง เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่าน จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนๆกันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหม แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมสายฮานอยเฮา สายขยันไปกันเลย เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนๆกัน ว่าสิถูกใจหรือเปล่า ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อแม่พี่น้องไป ท่านี้ก็จะเป็นฮานอยของแมวน้อยนำโชคพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดหมู่บ้าน หมานนำแน่แมวน้อยนำโชคบ่ มีใครได้ใครหมานไหมคะ แมวน้อยนำโชค เข้าไปสองรอบติดพ่อแม่พี่น้อง บ่ติดบ่ติดเนาะ สองรอบค่ะ รอบพิเศษ 3773 แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ VIP 4224 มาค่ะ สองรอบจู่ๆเมื่อวาน แต่ว่า FC ตาดีตาดี เมื่อวานมาดามว่าของผู้นั้นผู้นี้เข้าของซั่นจั่งซี้ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าของซองสุวรรณเพิ่นเข้ารอบเฉพาะกิจอยู่เด้มาดามพะนะ มาดามเป็นหยังคือตาบ่ดีปานนั้นเนาะ แล้วว่าเบิ่งให้เพิ่นบ่คักบ่เจนบ่ชัดบ่เจนเนาะ โอ้ย ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่ให้ความสนใจทุกช็อตทุกแมตช์เนาะ ที่เข้ามาตักเตือน แล้วก็มาให้คำแนะนำ มาชี้อันทางให้สว่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง บางเทื่อเฮาเบิ่งบ่เห็น เพิ่นก็มาบอกแหม โอ้ย กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอาซอยๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะได้อยู่นำกันไปโดนๆเนาะ น้องแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้ เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 7 กับ 2 สองตัวสี่หาง 74 76 23 28 ตัวกันจะเป็น 70 ค่ะ สามตัวสองหาง 074 076 เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอ สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 74 76 28 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง รูดที่ 7 เน้นที่ 7 เนาะค่ะเนาะ ฮานอยสายขยันเฮาได้ไปกันทุกวัน มื้อนี้มาไป มื้อนี้มาไปอีกมื้อนี้ อ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยมาแตกรอบสุดท้าย VIP เข้าทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง ดีอยู่บ่แตกทั้ง3ตัวเนาะน่าจะแตก3ตัวเนาะวัดติวัดติโอ้ยมาสั่งว่าเนาะได้หนึ่งก็อยากได้สองได้สองก็อยากได้สามจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคนเนาะ บ่มีเมืองพ่อมีแต่เมืองพ้น ของชอเชษชัยเข้าไปรอบ VIP 5225 ตัวเน้นตัวจอและก็4 24 ตรงๆ ตัวเน้นตัวจอด้วยค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ว่าจะเจาะถูกตัวไหมชอเชษชัยให้มาวิ่งบนล่างรูด4หน่อยถึง5หน่อย7กับ8 2ตัว4หาง79 70 89 80เบิ้ลจะเป็น77 88 3ตัว3หาง870 879 887 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่79 89 3ตัวเน้น2หาง870แล้วก็879แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของโชเชษชัยแล้วไปต่อ ไปต่อเป็นของ ล็อกกิ๊กพารวย ล็อกกิ๊กพารวย ไปรอบพิเศษ0110ถือว่าปังพ่อแม่พี่น้อง แค่4หาง ถือว่าสุดยอดสุดปังเมื่อนี้ถ้าผู้ใดจะตามของล็อกกิ๊กพารวยล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย0กับ1 2ตัว4หาง02 03 12 13เบิ้ลก็จะเป็น00 11 3ตัว3หาง0 1 2 0 1 3 0 0 1 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่03 12 3ตัวเน้นหางเดียว012แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวยวันนี้ แล้วไปต่อเป็นของค่าย กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะหาลังเทียมาดามกะ บ่ทันพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะแล้วไปต่อเป็นของเลขมีที่มาเลขมีที่มาก็เข้าไปที่0110เข้าตัวเน้นตัวจอพ่อแม่พี่น้อง รอบพิเศษเหมือนกันวันนี้วันใหม่ผู้ใดจะไปกับเลขมีที่มาแคปหน้าจอเลขมีที่มาให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย9กับ8 2ตัว4หาง80 81 90 91 เบิ้ลก็จะเป็น 88 99 3 ตัว 4 หาง โอ้ยเว้าคักเนาะ3 ตัว 3 หาง 890 891 889 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 80 91 3 ตัวเน้นหางเดียวแข็งๆพ่อแม่พี่น้อง 891 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของ ซองสุวรรณของซองสุวรรณกะผ่านกับขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อ ของซองสุวรรณก็ไปรอบ VIP 52 ตรงๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง52ตรงๆ เกือบแตก3ตัวเลยตัวนี้ เป็น3เนาะคันเป็น2เจ้าในซอยเลยเด้อนี่เอามือนี่จับตามองเด้อ มือนี่จับตามองหาแตก3ตัวพ่อแม่พี่น้อง ของซองสุวรรณให้มาวันนี้ รูด4นอยถึง5นอย9กับ0 2ตัว4หาง91 92 01 02เบิ้ลก็จะเป็น99 00 3ตัว3หาง901 902 990 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่92 01เด้อค่ะ3ตัวหางเดียว901นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ สายขยันเป็นจังไดเนาะสายขยันนี่มันขนาดเดียวนี้เนาะ เพราะว่า คันลงคลิปไปปุ๊บมาดามขอฮานอยแน่เพิ่นว่าดอก ดีใจนำดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เฮาจะได้มีอัน พลังเนาะไปทุกมื้อแหม ไปสนุกสุดปังกันทุกมื้อของแรกรับนางฟ้าเมื่อวานไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะกันเนาะ แรกรับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย2กับ3 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี24 25 34 35เบิ้ลก็จะเป็น22 33 22เอ้า ของเพิ่นเป็นนั่น3คือไปเฮ็ด5 5นะหรือแม่นเพิ่นให้มาจั่งซั้นบ่พ่อแม่พี่น้อง บ่น่าจะใช่นะ เดี๋ยวมาดามเบิ่งให้จักเบิด โอ้เพิ่นให้55พ่อแม่พี่น้อง สงสัยเพิ่นสิเอาตัวติดมาเนาะ ตัววินเพิ่นเอามาแต่22อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า ตัวเน้นตัวเจาะเอา3ตัวพระท่านอ่าน3ตัว2 3 4 2 3 5 2 2 5 2ตัวเน้นไป2หาง 24 แล้วก็35 3ตัวเน้นหางเดียว 235 เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของ เซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มกับบ่ผ่านเนาะ ของเซียนหนุ่มไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่เด้อค่ะเด้อ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเซียนหนุ่มเนาะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย5กับ6 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี57 58 67 68เบิ้ลจะเป็น55 66 3ตัว3หาง3ตัวก็จะมี5 6 7 5 6 8 5 5 6 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่6 7 6 8 3ตัวเน้นหางเดียว5 6 7แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้แล้วไปต่อ เป็นของดารามาดามบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัย ดารามาดามบ่ผ่านขอโทษขออภัยมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ เจ้าคือบ่ย่างละมาดาม เป็นจังใดคือบ่ย่างมื้อนี้ต้องไปเด้ มาดามให้วันนี้รูด4นอยถึง5นอย4เม็ดเดียว2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี45 46 47 48เบิ้ลก็จะเป็น44 3ตัว3หาง4 4 5 4 4 7 4 4 8 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่47 48 3ตัวเน้น หางเดียว4 4 7นะคะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณ เซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ